สวัสดีครับพี่น้ำบางปู
สวัสดีครับพี่หลังอินทระ
โอ้โหวันนี้มานี่ห้าง King Power
King Power เลย
บอกเลยไม่เคยมาเลยห้างนี้อยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ
จริงไหม
อยู่ซอยรางน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเตรียมชุดมาปะเนี่ย
ชุดเอามาทำไมครับ
เล่นน้ำเนี่ย
อ๋อผมเตรียมบิกินี่มา
<laughs> โอ้โหวันนี้ใส่เสื้อนี่มาดูเลยครับ ฟาร์มน้ำระพีพัฒน์
น้ำนิติพัฒน์
เป็นฟาร์มอะไรครับเนี่ย
ฟาร์มไก่ดีครับ
ฟาร์มไก่
ฟาร์มไก่
เป็นไก่ประมาณไหน
ไก่ชน
ไก่ชนอ๋อไก่ชนเลี้ยงไก่ชนอย่างเดียวหรือว่าไก่สวยงามหรือว่าไก่
ไก่ชนอย่างเดียวเลยครับ
ชนอย่างเดียวเลยอันนี้จริงจังเลยใช่ไหม
ใช่ จริงจังเลยจริงจัง
ทำเป็นแบบจริงจังเป็นฟาร์มแบบอยู่ที่
เป็นเรื่องเป็นราวเลยชลบุรีครับ
อยู่ที่ชลบุรีเฮ้ยวันหลังจะขอไปเยี่ยมชมหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ ไปได้เลย
อ๋อ
ได้เลย
อยู่ชลบุรีช่วงไหน
อยู่อำเภอศรีราชา
โอ้ก็
ตำบลหนองขาม
อ๋อเป็น บ้านพี่น้ำเลยหรือว่าเป็น
เป็นบ้านของผมที่อยู่ที่ชลบุรีเลยบ้านตอนที่เกิดตอนเด็กอยู่นั่นเลย
อ๋อก็เลยตอนนี้ทำเป็นฟาร์ม
แล้วก็เป็นฟาร์ม
มีทั้งหมดกี่ตัวครับไก่
โอ้ยมันเป็นร้อย
โอ้โหมีเป็นร้อยเลย
เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อย
ไก่ชนเนี่ยนะเป็นร้อยเลย
ใช่ครับใช่
อ๋อนึกว่าแบบมีแค่ประมาณหลักสิบนี่หลักร้อยก็ถือว่าเยอะนะแล้วเลี้ยงไก่ไข่อะไรด้วยป่ะ
แล้ว ไก่ไข่นี่แฟนเลี้ยง
อ๋อที่บอกเป็นร้อยนี่คือรวมทั้งไก่ชนไก่ไข่ด้วย
ไม่ ไก่ไข่เนี่ย200กว่าตัวไก่ชนนี่100กว่าตัว
โอ้โห โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ค่อนข้าง เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าจำหน่ายได้นี่ก็โอ้โหถือว่าเป็นมูลค่าค่อนข้างสูงเลย
ใช่ก็เลี้ยงไปเพื่อนฝูงมาก็แบ่งปันอะไรกันไป
เขาออกไปการแสดงแข่งขันอะไรด้วยไหม
ก็มีผมจะให้ น้องๆเนี่ยที่ชอบไก่เหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
ตัวไหนที่มันดูแล้วมันดีๆสวยๆเข้าตาเราก็ให้น้องเนี่ย เอาไปเลี้ยงเพื่อที่จะเอาไปทำการแสดงแข่งขัน
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวได้เข้าไปดูเพราะโอ้โหถ้าเป็นหลักร้อยเนี่ยนึกว่าตอนแรกก็20-30 ตัวโอ้โหหลายร้อยตัวนี่แบบว่าเต็มเลยนะ
ไม่ใช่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  เต็มแม็กเต็มพิกัด
แล้วถ้าสนใจล่ะแล้วแบบทางบ้านเขาสนใจล่ะครับ
<laughs> อ๋อถ้าเพื่อนๆสนใจ ก็ เบอร์โทรตามนี้เลยนะแล้วก็
ตริง
ID Line
อ๋อ
ติงพี่หลังไปขึ้นให้ด้วยนะ
ครับผมถ้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราไปบ้านพี่น้ำกันดูซิว่า อย่างที่เขาบอกว่ามีหลายร้อยตัวจริงหรือเปล่าไก่ชน
ผมเตรียมไว้ให้พี่แล้ว
เหรอ
ผมเตรียมไว้ให้พี่เลยเป็นลัง
อะไรครับ
รู้อยู่นะพี่จะอาบพี่จะลงไปแช่ตามสบาย
<laughs> ครับผม อ่ะเริ่มพอมาแล้วก็ หิวแล้ว
ไปเดี๋ยวผมพาไปกินหมูปลาร้าก่อน